วัดเชษฐาตั้งอยู่ที่โรงเรียนพุทธิโสภณถนนพระปกเกล้าตำบลพระสิงห์ที่อำเภอเมืองเชียงใหม่นี่เองนะครับ วัดนี้มีเจดีย์ที่ประกอบไปด้วยฐานหน้ากระดานสี่เหลี่ยมใหญ่รองรับฐานหน้ากระดานย่อเก็จสามชั้น ลดหลั่นขึ้นไป ถัดขึ้นไปก็เป็นฐานปัดย่อเก็จแบบพิเศษที่ประกอบด้วยฐานบัวลูกแก้วสองชั้น ซ้อนกันอยู่ในฐานปัดใหญ่ลักษณะนี้นิยมแพร่หลายมากสืบมาตั้งแต่สมัยพระเมืองแก้ว ถัดขึ้นไปเป็นมาลัยเถา ที่เป็นฐานบัวคว่ำท้องไม้แปดเหลี่ยมซ้อนกันห้าชั้น จนถึงองค์ระฆังกลม รูปทรงผายเตี้ยแบบสุโขทัย บัลลังก์ย่อเก็จยอดเป็นปล้องไฉนกลม จนถึงปลียอดเป็นลักษณะเจดีย์ในราวหลังพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด วัดเนี้ยร้างไปประมาณร่วม ห้าสิบ ปีแล้วนะครับ สันนิษฐานว่าสร้างประมาณปีพุทธศักราช สองพันเก้าสิบสอง ถึง สองพันเก้าสิบสี่ โดยพระชัยเชษฐาธิราชกษัตริย์เชียงใหม่ที่มาจากล้านช้างทรงสร้างเป็นอนุสรณ์ที่พระองค์มาปกครองเชียงใหม่นั่นเอง